สะพานบุญเกื้อกูลใจ คุณยงยุทธกับคุณชนานันท์ตั้งจิตปิยนนท์ เป็นคู่ชีวิตที่อยู่ร่วมกันมา เป็นเวลา 39 ปี ตลอดเวลาเหล่านั้น ก็มีทั้งความรัก ความเข้าใจ ความอาทรซึ่งกันและกัน เริ่มต้นในการก่อร่างสร้างตัว ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีกิจการอะไรที่ใหญ่โตนัก แต่ด้วยความภาคเพียรมานะพยายาม ก็ทำให้ทั้งคู่สามารถสร้างกิจการขึ้นมาได้ใหญ่โต เป็นที่รู้จักในแวดวงของงานพิมพ์สกรีน ด้วยเป็นบริษัทที่ผลิตหมึกพิมพ์สกรีน และได้นำเข้าเครื่องพิมพ์สกรีนจากประเทศญี่ปุ่น ได้มีตึกสำนักงานเป็นของตัวเอง ตั้งอยู่ในย่านสะพานควาย ชื่อว่าบริษัทไทยสกรีนสโตร์จำกัด อีกทั้งทั้งคู่เป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้า ได้ไปดูงานและติดต่อ กับชาวต่างชาติในหลายประเทศ ทำให้มีลูกค้า ในต่างประเทศในแถบเพื่อนบ้าน ที่ซื้อเครื่องพิมพ์สกรีนจากบริษัทของทั้งคู่ ทำให้บริษัทเจริญรุ่งเรืองตลอดมา คุณยงยุทธและคุณชนานันท์ มีบุตรธิดารวมกัน3 คน คุณชนานันท์นั้น ถือว่าเป็นหัวใจของบริษัททีเดียว เพราะดูแลในเรื่องของการเงินการบัญชี รวมถึงการดูแลลูกค้าที่เข้ามาติดต่อที่สำนักงาน ลูกๆก็มีครอบครัว เติบโต เป็นไปได้ด้วยดีมีความสุข คุณชนานันท์เริ่มป่วยมาสักระยะหนึ่ง ก็ไปพบแพทย์ตามที่แพทย์นัด แต่โรคที่เป็น เป็นโรคที่มีความซับซ้อน และรักษาให้หายขาดได้ยาก จนสุดท้าย คุณชนานันท์ ก็ได้จากคุณยงยุทธและลูกๆไป ในวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 หลังจากที่คุณชนานันท์ จากคุณยงยุทธและลูกๆไป เธอก็ได้มาเข้าฝันคุณยงยุทธ ว่าอยากให้บวชให้สัก1 เดือน ซึ่งในฝัน คุณยงยุทธ ก็บอกว่าจะบวชให้3 เดือน เพราะว่าคุณชนานันท์นั้นได้มอบ3 สิ่งไว้ให้กับคุณยงยุทธ คือการเป็นคู่รัก เป็นคู่ร่วมเรือน และเป็นผู้ที่มอบลูกๆให้ถึง3 คน เมื่อคุณยงยุทธบวชในตอนแรก ก็ยังคิดว่าอาจจะบวชแค่3 เดือน ผ่านไป3 สัปดาห์ ก็ได้เข้าใจในเรื่องของธรรมะ รวมถึงการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ จิตใจก็เปลี่ยนไป กลายเป็นตั้งใจว่าจะบวชตลอดไป เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา นับเป็นเวลาร่วม5 ปีแล้ว ที่คุณยงยุทธได้เข้าไปอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัส และปฏิบัติอย่างเข้มข้น เพื่อละและวาง ความมีความเป็น ความอยากทั้งหลายทั้งปวง อันเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินไปในทางธรรม และมีความมุ่งหวังว่า หากมีบุญจากการปฏิบัติได้ดีงามถึงพร้อม จะไม่ต้องกลับมาเกิดและเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารอีกต่อไป ทั้งนี้กุศลต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ก็เริ่มจากการที่คุณชนานันท์มาเข้าฝัน ขอให้คุณยงยุทธบวช จึงนับว่าคุณชนานันท์เป็นสะพานแห่งทางสายบุญให้แก่คุณยงยุทธผู้เป็นคู่ชีวิตอย่างแท้จริง